ประกาศข่าวด่วนขบวนการไร้พุงกำลังหาแนวร่วมขบวนการเพียงแค่ส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรแนะนำวิธีไร้พุงของเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวแล้วส่งมาที่รายการขบวนการไร้พุงตู้ปนสิบสองกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหก วิธีไร้พุงของใครโดนใจทางขบวนการไร้พุงมีเป้เท่ๆและเสื้อลายเก๋ส่งถึงบ้านเลยจ้า
ขบวนการไร้พุง
ความแตกต่างของสองวิถีชีวิตพิชิตพุงของเราที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ อย่างแรกครับนั่นก็คือสภาพแวดล้อมครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมของคนเมืองเนี่ยเรียกได้ว่ามีเนื้อที่จำกัดมากๆเลยทีเดียวครับ ดังนั้นมันจะเป็นอุปสรรคกับน้องแก๊งของเราหรือเปล่า และน้องแก๊งจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ไปชมกันต่อเลยครับ
เราเดินทางไปที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งครับ เพื่อไปตามติดชีวิตเด็กในเมืองหลวง นี่ครับพี่แก๊งครับอายุสิบปีชั้นป สี่ นะครับหนัก สี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลกรัมรอบเอว สามสิบสอง นิ้ว
ออกกำลังกายมากขึ้นไหมครับ
ก็ออกบ้างไม่ออกบ้าง
ออกกำลังกายยังไงครับ เราจะมีสถานที่เหรอครับ
อ๋อครับมีครับเครื่องเล่น
ในบ้านเนี่ยเหรอครับ
นอกบ้านครับ แล้วเครื่องนี้ครับ
ของใครอะเนี่ยเครื่องนี้
ก็ใช้ได้หมดทุกคน
มาถึงพี่แก๊งก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับออกกำลังกายเลย
สี่ ห้าสิบ ห้าเหนื่อยจัง
ดูเหมือนว่าแก๊งมาถึงก็เล่นเลยนะ ไม่ได้ warm อง warm up อะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้จะวองไงไม่รู้วิธีวอง
งั้นก็คงจะต้องอาจจะพาไปเรียนรู้ วิธีออกกำลังกายในสถานที่ที่จำกัดไหม
ก็ได้ครับ
เราพาพี่แก๊งไปที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
นี่ไงจะส่งมาเลย โอ้ยเหนื่อยโอ้ครั้งที่แล้วเคยมาแล้ว ครับ สวัสดีนะคะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพบกับพี่อมรกิมหงวนครับจากกองออกกำลังกายกรมอนามัย
งั้นวันนี้พี่อมรจะแนะนำ
ครับ
แนะนำการออกกำลังกายที่ถูกวิธีให้น้องแก๊งไปฝึกใช้ที่บ้านนะครับการออกกำลังกายเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันส่วนแรกคือเรื่องของการอบอุ่นร่างกาย
อบอุ่นร่างกายหรือว่า warm up ครับ
ออกกำลังกายช่วงออกกำลังกาย
ช่วงออกกำลังกายครับ
และช่วงสุดท้ายจะเป็นช่วงคลายอุ่น
คลายอุ่นหรือว่า cool down
ก่อนอื่นน้องแก๊งจะต้องมีการวอร์มก่อนนะครับวอร์มพี่อมรให้น้องน้องแก๊งหันหน้าไปทางหาเนี่ยครับนะครับน้องแก๊งครับยกเท้า แค่นี้นะครับยกเท้าขึ้นมา
ขาซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายขวาสลับกันอ่ายกมาตรงๆครับตรงๆแขว่งแขนด้วยแขว่งแขนด้วยนะครับแขว่งแขนซ้ายขวาสลับกันนี้ครับ
โอ้ย ห้า สิบเก้ายี่สิบ
เก้ายี่สิบโอเคอ่าต่อไปพี่จะพาอมรจะพายืดเหยียดกล้ามเนื้ออ่าน้องแก๊งยืดลำตัวด้านข้างครับอ้าวหายใจเข้านับสิบ
นี่ก็ยืดลำตัวด้านข้างครับ
โอ้ท่านี้รู้สึกเหมือนเคย
จับกันไว้จับกันไว้จับกันไว้มือประสานกันไว้
เรื่องนี้ป่ะครับ
น้องแก๊งยกตัวตรงๆครับน้องแก๊งตรงๆยกแขนขึ้นไปครับแต่ยืดกล้ามเนื้ออกครับอกตรงๆหน้ามองตรงไว้
ยืดกล้ามเนื้อหน้าอกครับ
ปึ๊บอ้าวดึง นับ
ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า
ต้นเท้าติดพื้นปึ๊บอ่าแล้วโน้มตัวไปข้างหน้า
หนึ่ง สอง
ยืดกล้ามเนื้อขาด้านหลังและน่อง
ขั้นตอนการอบอุ่นร่างกายของเราเรียบร้อยแล้วครับ
ดีจัง
พร้อมจะเข้าช่วงออกกำลังกายหรือยัง
พร้อมนะครับ
นี่คืออะไรครับ
บันไดเหรอครับ
ซึ่งถ้าเกิดไม่มีเวลาออกไปออกกำลังกายข้างนอกนะครับน้องแก๊งสามารถออกกำลังกายในบ้านตัวเองได้
ครับ
ครับโดยใช้บันไดของน้องแก๊งนะครับบันไดบ้านของเรานี่แหละครับออกกำลังกายขึ้นลงขึ้นลงจะทำให้น้องแก๊งใช้พลังงานนะครับช่วยให้ไอ้พุงของน้องแก๊งเนี่ยลดลงไป เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยหน่อยครับ
เหนื่อยครับโอ้เหนื่อยนิดหน่อยครับเห็นไหมครับว่าบันไดที่บ้านของน้องแก๊งเนี่ยก็สามารถออกกำลังกายได้
เป็นที่
จริงไหมครับ
ครับเป็นครับ
ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องคราวนี้น้องแก๊งออกกำลังกายได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับคราวนี้ก็
ถ้าเกิดไฟดับอะครับมองไม่เห็นทาง
ก็ระวังล้มเอาแล้วกันครับ น้องแก๊งรู้ไหมครับว่าการเดินเนี่ยดียังไง
ไม่รู้
ครับการเดินเนี่ยด้วยความเร็วที่มันปานกลางครับสามารถช่วยเผาผลาญไขมันของน้องแก๊งได้
เย้
ถ้าน้องแก๊งปฏิบัติเนี่ยเป็นระยะเวลานานสักสามสิบนาทีขึ้นไป
ถ้าเกิดเดินเร็วๆอย่างนี้จะมีผลไหมครับเดินครับ
ยิ่งเดินเร็วมากน้องแก๊งก็ยิ่งใช้พลังงานมากกว่าปกติ พอเดินเสร็จปุ๊บมีการออกกำลังกายมากๆแล้วนะครับหลังจากน้องแก๊งออกกำลังกายไม่ว่าจะที่บันไดที่บ้านหรือว่าเดินรอบสนามอรอบสวนรอบอะไรในบ้านแล้วน้องแก๊งจะต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เหมือนตอนที่เรา
ยืดตอนแรก
เริ่ม ใช่แล้วครับแต่คราวนี้จะยืดมากกว่าเดิมนะครับภาษาอังกฤษคำว่าใครอุ่นใช้คำว่าอะไรครับ
ผู้ดาว
คูณดาวโอ้โหเก่งมากเลยนะครับ
พอคลายอุ่นเรียบร้อยก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วครับ
สบายตัวไหมครับ
รู้สึก รู้สึกแบบลมออกไปครับ
นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการออกกำลังกาย
ขั้นแรกเหรอครับ
ขั้นการขั้นตอนออกกำลังกายทั้งหมดที่พี่อมรแนะนำน้องแก๊งวันนี้นะครับเป็นขั้นตอนการออกกำลังกายที่ถูกต้องน้องแก๊งครับที่บ้านน้องแก๊งมีเครื่องออกกำลังกายอะไรบ้างไหมครับ
อ่าผมมีเครื่องปั่นจักรยานนะครับ
อ๋อจักรยานเนี่ยเป็นเครื่องออกกำลังกายที่ค่อนข้างจะดีมากสำหรับเด็กนะครับแก้ปัญหาลดอาการปวดเข่าได้ด้วย
ว้าว
นะครับหวังว่าความรู้ที่ได้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องแก๊งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
วิถีชีวิตคนเมืองก็ต้องพยายามหาวิธีออกกำลังกายให้ได้และก็เหมาะกับตัวเองนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่แก๊งครับกับภารกิจพิชิตพุงโดยลดน้ำหนักรวมกันให้ได้สองกิโลกรัม
พี่แก๊งเขา ส่งสิ่งสิ่งหนึ่งมาให้อ่ะใบให้ไหมบีมมีอยู่แล้ว ฮะ
พุง
ประกาศข่าวด่วนขบวนการไร้พุงกำลังหาแนวร่วมขบวนการเพียงแค่ส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรแนะนำวิธีไร้พุงของเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวแล้วส่งมาที่รายการขบวนการไร้พุงตู้ปนสิบสองกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหก วิธีไร้พุงของใครโดนใจทางขบวนการไร้พุงมีเป้เท่ๆและเสื้อลายเก๋ส่งถึงบ้านเลยจ้า
ขบวนการไร้พุง